ดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องวันนี้มานำฮอดหมองฮอดบอลพี่น้อง FC ทุกท่าน นำ คนนอนป่าพี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่อัน พี่ละครับ เป็นงานในบ้าน สำนักงานในบ้านว่าซั่นแล้วว่า โอ้เพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้องไปเบิ่งกัน ฮะ
หน้าไม้ยี่ปลา
น้ำไม้ยิงปลา
ครับของค่ายพี่ดีฟิชชิ่ง
โอ้พี่น้อง FC
สนใจทักสอบถามได้เด้อ มีทั้งลูกดอกมีทั้งหน้าไม้
โอ
ยิ่งปลายิ่งหนู
้ เออ
มีทุกอย่าง
โรงงานอยู่ย่อมจ้ะนี่
แม่นครับเป็นงาน
โอ้
อิสระงานของบ้านเป็นโรงงานครอบครัว
โอ้
เป็นงานครอบครัว
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
สบายสบาย
คนนอนป่านี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
FC มีโรงงาน โอ้เป็นแนวไหนเอาตัวอย่างก็บ้างนะ
มันเป็นเฮ็ดงานนั้นมัน
อย่าเอาตัวมีดอกเด้อเอา
ลูกน้องเขาดอก
ของน้องพี่น้อง FC เราปะ
เขาพี่น้องนี่นะ
เออนี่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 พี่น้องเป็นลักษณะนั่นนี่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 
นี่
อ๋อ
แต่ก็มีร่างมีหยังเข้าไปตัวสำเร็จบ่มี
ตัวนี้พันได้ใส่ร่าง
แม่นครับเป็นบางตัวพ่นสี
โอ้นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้หาผู้ใดอยาก เอออันนั้นพี่น้อง แนวหากินหาอยาก
แม่นครับ
แนวหาอยากหากินพี่น้อง FC นี่
ตัวนี้ มันอยู่ประมาณ
เท่าไหร่ตัวนี้
2,000 กว่านี่แหละ
โอ
2,000 3,000แล้วแต่รุ่นนะ
้
แล้วแต่รุ่นต้องทักเขามาถามทั้งเพจของไอ้พี่ดีฟิชชิ่ง
เออ
ครับเพราะเขาจะมีรายละเอียดให้เบิ่ง
โอ
ทักเขามาหาพี่ดีฟิชชิ่งเลย
้ สอบถามรายละเอียดเพิ่น
ครับแต่ว่างานแต่ละตัวมันจะสั่งมื้อนี้ได้พร้อมแล้วเด้
เออ
คือว่าต้องเอาแบบมาตรฐานให้
โอ
ถ้าบ่ได้มาตรฐานคือบ่ส่งบ่เฮ็ดให้
้ บ่ได้มาตรฐานบ่ให้
แม่นครับต้องให้ได้ทั้งความงามทั้งมาตรฐาน
โอ้ เออ
ทุกอย่างครับ รับประกันบ่มีการตีกลับแน่นอน
เออ
ที่เฮ็ดมา
เป็นเฮ็ดมาโดนแล้วเด้พี่น้อง
แม่นครับ
เฮ็ดมาโดน
ได้หลายปีแล้ว แล้วก็เฮ็ดบ่กี่คน
เออ
ครับก็เบิ่งมาสิ อุปกรณ์เครื่องมือยังครบ
โอ้พี่น้องเพิ่น
ครับ
โรงงานแปะเอาง่ายๆว่า ฝ่ายผลิตพี่น้อง
แม่นครับผลิตเองขายเอง
ผลิตเองขายเองส่งเอง
แม่นครับ
<laughs> ส่งเองนะพี่น้อง
ถ้าสนใจทักมาทางเพจของพี่ดีฟิชชิ่งเลย
เพจได้ก็
พีดีฟิชชิ่ง
พีดีพิชชิ่งพี่น้อง
ครับ
เกี่ยวกับป่าเกี่ยวเอาง่ายๆว่า
ปลาหนูนี่แต่สั่ง
หนู หนูสองขาวนี่หนูให้หนูหน้าเฮานี่แหละพี่น้อง
แม่นครับแม่นครับ
ครับผู้ใดเสี้ยนป่าเสี้ยนตกปลาเสี้ยนหากินน้ำป่า
ครับ
พี่น้อง FC สอบถามรายละเอียดมาหรือว่า สอบถามมาทางแอดมิน ให้แอดมินมาเดี๋ยวจังไดเสียมาเอาเบอร์โทรให้พี่น้อง FC ทุกท่านถามรายละเอียดทั้งเพจเพิ่น เพราะว่าเพิ่นมีเพจอยู่ได้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะรูปแบบแนวทางแต่ว่าวันนี้ อุ้ยมันเป็นเหลือใจสั่งงวดต้องหันไหม
โอ้ยเงียดไหลายว่ะ
ฮะ
กินเตี้ยมมาเนาะ
14 15 16พี่น้อง
เออ14หลอกไปเด่น14
เออ
14ไม่ไปออก04ข้างล่างยังเป็น31อยู่นี่
เออแปลกเลยพี่น้อง FC ทุกท่านมันหนาติดตามนะพี่น้องมันหนาติดตามตรงนี้แหละ จะคือ
แต่ว่า
ฮะ
ไปเขารถคันนั้นคันขาวที่เคยเขาดู
เออ
นั่นแหละ
เขาขั้นใดก็อันนั่งนั่งนั่งพี่น้อง
เขาคันขาวคันนั้นนั่น คันที่มันเคยออกดูน่ะ
เดี๋ยวจะพี่น้องเด้อให้คนมาปลานั่งกัน
ครับไม่ไปเขาของใหม่เดี๋ยว
ว่าเอานี่แหละนี่ผมมันไก่เสียงเขาเจ้าเชี่ยมวยกันพี่น้อง ปฏิเฮ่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 อยู่ในช่องนี่บ่ทาได้พี่น้อง FC เนาะ
อันของพี่ดีพี่จริงนี่สร้างได้มักไม่ขาว
เออ
บ่ขาว ห้างเทื่อถ้าบ่ถูกใจสร้างคือว่ามันบ่งามมันจังได๋ก็โยนทิ่ม
ไอ้ยะ
เออคือว่าเอาใจลูกค้าไปเลยนะ
ยา เออ
ครับ
มัน
มีทุกราคาต้องโทรมาสอบถามเพิ่นโลด
เออ ต้องมาสอบถามเพิ่นเอาเนาะ
ครับผม มีแอดมิน
เพราะว่า
รับอยู่
เออ
ครับผม
เพราะว่าคนนอนปลาเป็นฝ่ายผลิตพี่น้อง
แม่นครับ
เฮ็ดเองกับมือ
แม่น
ต้องเอาง่ายๆว่าถ้า FC สั่งมานี่ต้องเฮ็ดให้ดีๆ
ครับผมต้องให้ดีๆเลย บอกว่าเป็น FC อาจารย์แลก็ได้ เออ
FC จะแหล่เนาะ
ครับผม
อ๋อ
ทักเข้ามาที่ พีดีฟิชชิ่ง
เออ
ครับผม
มีราคาพิเศษให้พี่น้อง
แม่นครับทั้งลูกดอกยิ่งป่าทั้งหนาไม้
เออ
ยิ่งป่า
หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องแนวหากินหาอยากเข้าเนี่ย
ครับผม แต่ว่าถ้าซื้อนี่บ่แม่นว่าแยกอุปกรณ์เด้
เออ
แยกอุปกรณ์ก็แยกขายให้อยู่แต่ว่าถ้าซื้อนี่คือว่า
เออ
พร้อมที่จะยิง
เออ
นอกจากคันว่ามันหน่อยพอคือจังลูกดอกหน่อยค่อยซื้อเสือเหมาก็ได้คือบ่มักกันนั่นหม้องนี้ก็ตีชมเขามาได้คือว่าเราสามารถสั่งอุปกรณ์ได้นะ
อ๋อ เออ
มีอุปกรณ์แยกขายให้
เออ
แต่ว่างวดนี้นี่ ให้พิเศษ
ไอ้หยา
089
เป็นจังได๋พวกไปเป็นไปเป็นมา
มัก089
มัก 0
3 ตัว หมุนใส่ตัวได้ก็ได้บัดนี้
089
แม่นครับ
ว่าบ่ให้มันจะเหลือใจดีเด้อพี่น้องโอ้
โอ้ย
ยเทิงบนเทิงล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
คันซั่นนี่ปะโธ่
เสี้ยนกูอีกแล้ว
ปะโธ่ปะโธ่ปะโธ่งวดที่เก้าผ่านเลยเนาะ
อยู่ถึงวันที่9,000
ให้มาพี่น้อง FC แนวทางคนนอนป่างวดที่ผ่านมา13 14 15แล้วก็เนี่ยผลออกมากับ04 3เอ้ยแล้วก็13
31
31ขาดไปยังละแต้มพี่น้องเลยขาดไปยังละแต้มกินแต้มกันเขาเอิ้นกินแต้ม
เที่ยม
<laughs> วันนี้ ได้มาแล้วพี่น้อง FC ทุกท่าน
มันมาขี่มอไซค์คันนี้หมดขึ้นกัน089
ทะเบียนน่ะ
แม่นครับทะเบียน890แต่ว่าดังให้089
890
ครับทะเบียน890
ทะเบียน ทะเบียนมันน่ะ
ครับแต่ผมมัก089
มัก089
ทะเบียน890
อ๋อเรามาย้อนหลังพี่น้องเรามาย้อนหลัง089ดิ เพราะว่าเอาง่ายๆว่า
งวดเมื่อกี้ออกตามเรามันจะขึ้นไปสูงแล้วบัดนี้
เออ อีหยังก็ได้ไปเลี้ยงเขาไปอันพี่ใหม่ๆ
โอ้ยถ่ายหันตะกันให้ถืองวดนี้สักก่อน
<laughs>
เมื่อเขาฝันช่วงโค้งสุดท้ายก่อนแม่
เออ
ค่อยสิได้ ใส่ฮอตบาทให้พุ่นละ
เอาไปจังได๋ก็เว้ามาเว้าใหม่คือหลังพี่น้อง FC
อุ้มเด็กหน่อยมาเนาะ
อืม
2 3เคลื่อนซ้อนกัน
อืม
บ้า เด็กหน่อยก็ต้อง14กับ15ตัวเป็นผู้ชายเนาะ
เออ
ผู้ชายก็ต้อง15กับ14นี่แหละวะเป็นเนาะ
เออ
เตะของแท้ๆครับกลับแล้ว15ไปกองอยู่ข้างหน้าพูน
มาขอขนมบ่
มาขอขนมน้ำแดง
อ๋อ มาขอขนมหวานพี่น้อง มาขอน้ำแดงติ
เนี่ย
แล้วก็
แต่ว่าผู้เฒ่าบอกนะเขาลืมคำสอนผู้เฒ่ามันบอกว่า
เออ
ผีบอกให้โหน
เออ
ถ้าคนบอกก็คือต้องขึ้นแต้มนะ
เออ
โอ้ลืมคิดพอตรงนั้นมัน
เขาสั่นทั้งบนทั้งล่างเลย้
โอ ยเงินไหลเนาะ
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านแนวทางของคนนอนป่าก็สั่นงวดที่เก่านี่ผ่านเลย
เออ
แม่นบ่
แม่น
งวดนี้890 098แม่นบ่
089
089เดี๋ยว หาแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแอดแปลสมุดก่อนลืมปากสมุดลงมา เดี๋ยวครับเอา พี่น้อง สอบถามแนวทางต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ว่างานฝ่าวหลายบ่ฮอดปากกากับ กระดาษ
ผู้ใดถือก็มาซื้ออุปกรณ์ตกปลาได้เด้อ
<laughs>
<laughs> งวดนี้ให้เต็มๆแล้วนี่
เออ
คิดว่าพลาดยากอยู่งวด
วันนี้ก็จิ
เออ จะบัก 09หรือจะบัก08อะสิมา
อ๋อ คนนอนป่าพี่น้อง FC ทุกท่าน
เออ
งวดบ่หันนะเราพี่น้องเนาะ
อืม
งวดวันที่1เดือน7 67รูปแบบแนวทางตัวใดกันเหรอ
รูปแบบแนวทางคือ089
089ตัดออกมาพี่น้อง FC ทุกท่านตัดออกมาก็จะได้89
8090
89 80 90งวดบางหันเม็ดเดียวแขนๆพี่น้องกินแต้มกันได้งวดบางหัน มื้อนี้นั่งฮอดหมองฮอดบอนพี่น้อง FC มื้อนี้มาตามแนวทางคนนอนป่าฮอดหมองเฮ็ดงานเพิ่น วันนี้ซื้อว่าผู้ใดอยากได้อุปกรณ์ ไปหากินหาอยากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
ครับ
เอาง่ายๆว่าซุมื้อสมัยซุมื้อนี้เขาใส่เส้าใส่ม่องใส่ด่างกันแล้ว หรือว่าก็ยังมีผู้ใส่อยู่แต่ว่าผู้ลางคนบ่ถนัดเรื่องม่องเรื่องด่าง อยาก หากินหาอยากเอาง่ายๆก็ติดต่อทางอันอิหยังเกาะ
PD Fishing
PD Fishing
ครับผม <coughs> บ้านดอนหาด
เออ ผู้ใดอยู่ใกล้เคียง
ครับ
แต่มาสอบถามเพิ่นเบิ่งเอาเพิ่นมีเพจอยู่ครับพี่น้องกดเข้าไปในเพจเพิ่นเนาะ
ครับผมครับเป็น คนเขาไม่ได้เพจแต่
PD Fishing
PD Fishing ไปเลย
สอบถามรายละเอียดเพิ่น
ครับผม
เจ้ามื้อนี้จ้าอ่ะให้คนนำไปช่วยแนวทางครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวใกล้ๆมือฟันดีๆสิบอกอีก
รูปแบบแนวทางวันนี้ของคนนอนป่าได้แอดซุ่มให้เพิ่นพี่น้อง 089 ตัดออกมาสิเป็น 89 80 90 ครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดบางหันยินแต้มเดียวทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ เอางวดนี้กับพี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเอา คนนอนป่าเป็นแนวทางทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC มักรูปแบบแนวทางกับคนนอนป่าพี่น้อง FC รุ่นงวดที่เก่ากันบางหันพี่น้องเนาะ ข้าสันแม่นพันอ่ะโจดีไม่ใช่ขอบคุณคนนอนป่าครับพี่น้อง FC ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่พระนำ เพราะว่ามื้อนี้ลุยหอดหม่องครับพี่น้อง FC ทุกท่าน อ่ะสวัสดีไม่ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีงามๆครับ